สบายดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะกลับมาพอกับสะแพคือเก่าแล้วก็สิมีแขกรับเชิญพิเศษของสะแพเนาะก็คือ นี่แหละร้านคนงามแล้วก็ยายคนเฒ่า
เดียว
คือบ่จบจังเถื่อบ่
ทำไมอยู่เลยล่ะ
เออ
ด่าออกเลย
บอกกล้าออก
จะได้ต่อบ่เนี่ย
ก็แน่เบากันนี้กันแหละก็หัวตัวแป๊บนึงเด้อน้องต่อยเด้อขออนุญาตหยิบไปเนี่ยมื้อนี้ก็มากับร้านแล้วก็มากับหมู่เนาะสะแพก็ได้มาออกตัวเนื่องจากว่ามื้อนี้หันหมู่
โอเคมาเจอ
หมู่แวะมาหาทุกคนเนาะแวะมาหาก่อนเพิ่นสิกลับบ้านเนาะก่อนสิกลับบ้านประเทศลาวทุกคนแล้วก็เด้อเพิ่นแวะมาหาแล้วเพิ่นก็เอาของมาฝากเนาะก็เดี๋ยวพี่น้องอ่ะว้าวทานสะแพสิไปเอาของฝากมาให้เพิ่น
มื้อนี้ YouTube เครื่องมือขนาด อีกยังบ่ทันยังบ่ทันเว้าบ่ทันพูดยังบ่ทันมื้อเลย
ยังบ่ทันแล้วอ่ายังบ่ทันแล้วเมื่อยอยู่ จะละเมอ
คือบ่รีวิวต้องเขาเมื่อง่ายเสียได้ช่องคลิป
จะมาเฮ็ดจ้าจ้า
เออไปแล้วบัดนี้
นี่ทุกคน
อ๋อเป้าหัวคิดว่าสิไปเอาเครื่องอันนั้นโอ้ยจับแก้ผู้เดียวเลย
ขอเลย นี่เนาะโมเอาของมาฝากทุกคนเต้นทีเสาแพร่นั่นสิได้เอาของฝากให้เพื่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นสิกลับบ้านทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอาของฝากมาให้เสาแพร่มีหมวกเนาะที่จริงนี่หมวกมันต้อง <laughs> มันต้องเอาไปใส่อยู่บ้านแต่ว่าไม่ใหญ่นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเสาแพร่จะใส่ให้เบิ่งนะคะ ทุกคนนะคะ
งานยังจะไปส่งน้องไปเรียนแต่ก็ใส่ไป
โอ้ยงามขนาดเท่ขนาดทุกคนเอ้ยนี่นะคะคือไม่ใหญ่พรนะเอามาให้สะเพเนาะทุกคนเนาะนี่นะคะเพื่อนหมูหักหมูแพงทุกคนหมูสั่งหมูหมูแขนหมูทุกอย่าง
เดี๋ยวเด้อ อ๋อ
<laughs> สาวจังได้ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อ <laughs> สะเพสิโปรโมทหมูแล้วก็โปรโมทเพื่อน เนื่องจากว่าอยู่มันเป็นสาวเฒ่าข้างบ้าน
ง่ายเขาอยู่ดีทางบ้านนี่ดี
ขอว่าคนแก่ห่างเจ้าก็แก่ห่างบ่ก็ข่อยละ
เพราะว่า เพราะ
อย่าง
เพราะว่าเป็นหยังคือว่าสาวเฒ่าข้าง
ข้างล่างก็ห่างเลยเด้
ข่อยมาก่อนมักแหน
บ้านเพราะว่า จนอายุสามสิบกว่าเนาะทุกคนเนาะยังบ่ทันได้เคยมีแฟนจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็อยู่เป็นสาวเฒ่าข้างบ้านเพราะว่ารุ่นเล่าวข้าวเดียวกันหันเพิ่นแต่งงานมีขอบมีครัวอิหยังเรียบร้อยเนาะทุกคนมื้อนี้สะแพกะ
แหนก็บ่มักพัก กูมึงจะมาเสียงใส่แม่พ่อ
มาประจานหมู่เนาะทุกคนเนาะนี่แหละเป็นของขวัญของฝากก่อนเราสิเมื่อบานเนาะสะแพก็บ่มีหยังให้ทุกคนเอ้ยบ่มีหยังให้อะไรเลยมีแต่โตเปล่าเลยให้ไปแต่โตเนาะนี่แหละเนาะแม่ไปเลย
จักทางบ้าน
อ๋อกระยานะข้างบ้านก็ได้เออไปก็ได้ นี่เนาะทุกคนนะคะ นี่ก็มาร้านแล้วบัดนี้เนาะมาไม่ใหญ่พรแล้วก็มาร้านของสะแพะนี่ยายบอกว่ามาหายายเด้อเฮ็ดของกินทุกคนเนาะเฮ็ดของกินเพื่อสิได้เนาะเนาะก็เกือบตีสองพุ่นแหละเมื่อคืนนี้ยายตื่นมาประมาณสะแพะเนาะยายนี่คือสะแพะทุกคนเนาะเพราะว่าในนามของร้านเพิ่นสิเอิ้นสะแพะว่ายายเดี๋ยวสิงงๆกันเนาะ
ยายพรยายแพร
เออยายพรยายแพ้เพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยสะแพรตื่นมาตอนตีสองครึ่งทุกคนเนาะ
แหวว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 จะนอนตายเจอเลย
ยังกำลังเห็นร้านหันเศร้าอ่อนไปประมาณเศร้าอ่อนเฟซหันประมาณสามสิบนาทีรู้ตัวว่าโอ้ร้านกำลังนอนบ่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นไข่พะโล้แล้วก็เฮ็ดอีหยังเตรียมมาฝากเนาะเพราะว่าเห็นว่าเสาแพรว่าเสาแพรอยากกินไข่พะโล้แล้วก็เห็นว่าน้องเนาะน้องที่เสาแพรเลี้ยงหันไว้มักกินไข่พะโล้ก็เลยแบบว่าร้านยายก็เลยบอกว่าร้านลองเฮ็ด
ไปด้วย ถูกอย่างเลย
อันนั้นไข่พะโล้มาฝากเสาแพรแน่เนาะว่าจากสิฮู้ว่าแซ่บปานใดเนาะเพิ่นก็เฮ็ดทุกคนเฮ็ดจนดึกจนดื่นเนาะเมื่อคืนนี้นอน
ไปใส่ อยู่ กินเทื่อหนึ่งเขาก็เศร้าไป
นอนตีสองทุกคนเพื่อว่าเฮ็ดไข่พะโล้มาฝากซะแพ่เนาะโอ้ยใจใจดีใจ
จนนั้นก็ให้ได้มัน
อย่าให้แสบบ่แสบจังว่ากันแสบ
แสบมาแสบจังวะ
จะนอนก็ด้ามาหาเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวก็ไปรีวิวไข่พะโล้อีกประจันเทที่แบบกินเออ
นี่เนาะ
เออ
ทุกคนเดี๋ยวสะแพ่สิรีวิวให้เบิ่งเนาะไข่พะโล้มันแซ่บ <laughs> มันบ่แซ่บก็สิบอกว่าแซ่บแล้วหมู่เฮ็ดให้
อ๋อ มันเป็น story อันนี้ อี พี หนึ่งต่อด้วยตอนแกะแล้วก็ อี พี สามคือตอนกิน
เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ
ก็บอกว่าจะมาเมื่อวานนึงกับแบงแกนเอาไม้ไว้อะไรดิ
เรื่องสีมือเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำนี่ไม่ใช่
ให้กว่าไปพ่อเห็นกับเขาเสีย
ไว้ว่า
ไม่ใช่พ่อจะเมื่อบานจะสิมาเฮ็ดอีหยัง
เขายังบ่ทันเราหุ
ว้าย
เขายังกินแล้วเราออก
นี่เนาะเพราะว่า
นี่แหละท้าแขกกับเพื่อนแบบบริเตรียมกัน
เช้าเออ
เจอกันตั้งเนี่ย นี่ก็ยังบ่ทันรู้ว่าจะไปเฮ็ดอีหยังยังคิดเบิ่งก่อน
ทุกคน เออ บอเช้าแพ้ได้ยินข่าวๆเนาะทุกคนเดี๋ยวสิขอนินทาแม่ใหญ่พ่อเนาะเช้าแพ้ได้ยินข่าวๆว่า
นั่งอยู่นี่ก็ยังสินินทากันอยู่
เออ เออเช้าแพ้ได้ยินข่าวๆว่าแม่ใหญ่พ่อนั่นเราสิเมื่อบานเราสิเมื่อเฮ็ดธุรกิจอันใหญ่หลวงทุกคนเนาะลุงสมฝากเบิ่งเด้อลูกสาวจะสิเฮ็ดได้
โอ้โห
<laughs> ธุรกิจยังว่าอันใหญ่ยังบูเลย
เออเราสิอันโมเมนต์แล้วสิเปิดหานครับบ่เอ้ย
เออธุร เออแล้วสิเปิดร้านขายคำ ขายคำแหลกไก่
ติดตามตอนต่อไปว่าสิเฮ็ดหยัง
เราสิเปิดร้านนี่ยังตอนติดตามตอนต่อไปทุกคนสแปกก็ยังบูคือกัน
เดี๋ยวขอเมื่อก่อนจะไปถ่ายห้องเรียนห้องเรียนห้องหมอบ้านบางพาดใหญ่
คลิปนี้มันก็อาจสิบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
แต่พออ่อนจะได้สงกรานต์เขาก็ได้พอกันอยู่ดอกแน่นอนสงกรานต์เขาพอกันแน่นอน
มันแบบเกิดจากความดีใจแล้วก็แบบว่าดีใจแบบว่าตื่นเต้นแฮงเนาะ
พอแต่ไปเด่น
สงกรานต์เมื่อแน่นอนแต่
ที่แบบว่า โมมาหาเนาะเพราะว่าบ่ได้พ้อกันด้นอหลีได้ทุกคนเนาะบ่ได้พ้อกันนานแล้วก็หลายเป็นหลายปีเนาะ
ปีแล้วอะ หลายปีเติบ
เออหลายปีเติบแล้วได้ที่เฮาบ่ได้พ้อกันเนาะทุกคนเนาะบ่ได้พ้อหลายปีเติบละแล้ววันนี้มื้อเช้านี่สะเพก็โทรไปว่าสิชวนเพิ่นมาหาทุกคนเนาะ สะเพโทรไปเพิ่นก็บอกว่าเจ้าสิโทรมาอีหยัง เพิ่นสิไปอีหยังเพิ่นว่าสิเนาะทุกคนสะเพว่าเออบ่มาบ่เจ้อ่าสะเพถามสิไปเฮ็ดหยังเพิ่นเออสะเพก็ได้เกิดอาการแบบน้อยใจเนาะจักจักหน่อยบัดนี้พอดีเพิ่นก็
หน่วยใจ หน่วยใจ
วันนี้เพิ่นก็เด้อเพิ่นก็เด้อโผล่มาเนาะอยู่ในรถเพิ่นก็โบกมือสิแหละโอ้เจ้าของว่าไผวะ ตอนแรกก็คิดว่าเจ้านายมานำบ่ในพานว่าจะไปหาว่าเจ้านายคือแม่เบิ่งคือค่ะก็แม่นเอ้ยเพราะว่าเพราะว่าจื้อหมู่บ่ได้เนาะเจ้าแพ้ก็จื้อหมู่บ่ได้หมู่งามเกินเนาะทุกคน
รีวิวอีก
อย่ามาแอบด่าในใจบอกไปตามความจริง
บ่
เบิ่งสายตาเด้ว่าออกมา
ปกติอันก็ปกติอันก็สิบ่งามปานนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่างามขึ้นหลายเนาะทุกคนเนาะจะแพ้ก็เลยจื้อบ่ค่อยได้ โอ้มันนี่เนี่ย <laughs> ยอมกับยอมโอ้ย นี่เออ
จริงใจขนาด
ก็ได้รู้สึกแบบอืม
จริงใจขนาด
เออก็ได้รู้สึกดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนี่ยไม่รู้นะมาด่าในใจอ่ะ
เนาะทุกคนเนาะก็บ่มีหยังหลายก็เดินมามาแบบว่า มาเรากับความดีใจแหละก็ความแบบว่าภาคภูมิใจเนาะที่แบบว่าเป็นถึงเฮาสิแบบว่าบ่แม่นพี่น้องกันแท้ๆเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นพี่น้องกันแท้ๆแบบ บ่แม่นพ่อแม่เดียวกันแต่ก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่แบบว่านับถือกันเนาะทุกคนแต่ก็แบบว่าพอมาอยู่ประเทศไทยนํกันน่ะนะทุกคนก็ยังแบบว่าคอยอันนั้นคอยช่วยเหลือกันตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสะแพกะหลินรั่ว
โอ้ยทุกคนเนาะทุกคนอยู่แบบ
ก็แบบว่าถึงเฮาสิแบบแบบว่าบ่แม่นพ่อแม่เดียวกันนะทุกคนแบบว่าเป็นญาติพี่น้องเนาะแต่ว่าพอมาอยู่ประเทศไทยก็ยังแบบว่าคอยซอยเหลือกันตลอดเนาะทุกคนแบบว่าไปมาหาสู่เนาะมีหยังก็คือจังซี่แหละแบบเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาให้เนาะทุกคนเนาะทั้งที่แบบว่าก็จกเฮ็ดงานแบบเงินเดือนคือกันเนาะทุกคนเพราะว่าตังแต่ละคนก็เฮ็ดงานแบบกินเงินเดือนของเจ้านายคือกันแต่ยังก็สามารถเอาเงินแบบตัวเอง ไปซื้อของแบบว่ามา <laughs> เลี้ยงคนอื่นหรือว่ามา
สิยากหยัง
จ่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบญาติพี่น้องนะโอ้ยน้องนุชดาวคนรถเบาบ่ได้แล้วเนาะ
สิยากหยังกันเกรงใจก็เอาเงินให้เขาค่ะไข่พะโล้
บ่สะแพบ่ยอมให้เงินทุกคนเนาะ
แหม มาเกรงใจ
เดี๋ยวสะแพสิมาเว้าเนาะว่าเออซึ่งในน้ำใจหมู่คู่เนาะที่แบบว่ามีให้เนาะแบบ
พ่อพ่อเขาจะหายแล้ว
<laughs> ให้ยายให้ยายพรแล้วสิให้เลยทุกคนเดี๋ยวสะแพก็สิให้คือกันแหละเนาะทุกคนเนาะโดยเฉพาะร้านเนาะเห็นตั้งแต่คือเพิ่นเว้าแล้วว่าเห็นตั้งแต่น้อยๆเนาะทุกคนบัดแบบว่าพอเฮาไปหาสมัยแต่ก่อนเนาะสะแพไปหาเพิ่นก็ยังน้อยๆบัดพ่อแบบพ่อเพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นก็แบบว่ายังแบบว่าคอยช่วยเหลือเฮาแบบว่า จักจังไดทุกคนแบบว่าเออคือยายบอกว่ายายอยากกินหันกินนี่แค่แบบว่าเฮาเว้าให้ฟังซื่อๆนะทุกคนว่าโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะอุ้ยอันนั้นก็เฮ็ดมาให้กินแหละนะทุกคนภาคภูมิใจแฮงแต่ว่าตีหนึ่งตีสองยังบ่ยอมเนาะเนาะยังเฮ็ดมาให้กินเนาะยังเฮ็ดมาให้กินมาให้ชิมเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็แบบว่าเอาเว้าตรงๆเฮาก็บ่ได้เจตนาตั้งใจที่แบบว่าสิเลี้ยงข้าวปุ้นดอกเนาะทุกคนคือว่าสิเฮ็ดกินกันเองแล้วผู้ที่บัดนี้ก็เด้อแบบว่าเพิ่นมาก็เด้อพากันชุมนุมว่าเออเลี้ยงข้าวปุ้นกันเลยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิ่งที่เขาเอามาให้เฮาคือเขาเอามาจากใจและเขาเตรียมพร้อมนะทุกคนคือเขาเตรียมการมาหลายวันแหละเนาะแต่ว่าสิ่งที่มองให้เขาน่ะมันเป็นสิ่งที่แบบบ่ได้เตรียมการคือแบบว่าเพราะว่าพวกสะแพนี่กับกับน้องนดหรือว่าน้องต่อยนี่บ่มีโอกาสที่จะได้ไปไสเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่แต่บ้านเนาะก็
จำนี้ก็พอแล้วเนาะ
ถ้าว่ารถกับเขาได้ผ่านมาก็ถึงจังสิได้พากันเฮ็ดกินเนาะทุกคนก็มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีที่ว่า
มาก็ยัง ได้กินข้าวกินน้ำอยู่เลย เห็นว่าเดินวนมาก็ได้
สะแพกับสนดแล้วก็น้องต่อยเนาะยังมีได้ของเตรียมเตรียมต้อนรับอันนั้นสะพอนกับร้านคำเพือเนาะทุกคนเนาะได้เฮ็ดข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แบบซึ้งใจแห้งหลายเนาะทุกคนบ่จักสิว่า
ให้ละแม่
<laughs> ซึ้งใจแห้งเนาะทุกคนเนาะแบบซึ้งใจอีหลีเนาะ
เห็นไหมมันตลกนะเวลาเราหยอด
เบิดแล้วมั้ง
เบิดแล้วบ่
มุกอ่ะ
เดี๋ยว
เออเบิดแหละนี่เนาะ
หาเส้น เซเซน้ำตา
<laughs> ก็แบบว่าเออก็ดีใจเนาะดีใจดีแม่
อืมดีใจคือกันที่ได้มา
อืม
สิเมื่อเลย
เนี่ย อีหยัง
เบิด เบิดคำสิว่าเอาเลย
อืม
อันนี้คือแบบสะแพบ่ได้สัมผัส อันนั้นมีไงพ่นแล้วก็บ่ได้สัมผัสร้านเพื่อดอก
ดีใจคือกันที่ได้มาบ่คิดว่าสิได้มาก็ได้มา
แต่สะแพสิแบบว่า อ่ามาแบบ
ก่อนสิเมื่อ
มาเว้าความความรู้สึกออกจากใจเนาะทุกคนที่แบบว่ารู้สึกแนวใดเนาะที่แบบว่าหมู่เอาของมาให้เนาะเพราะว่าทุกครั้งที่เพิ่นเอามาให้ทุกคนบ่เคยเอามาให้น้อยเนาะบ่เคยเอามาฝากแบบน้อยๆเอามาแบบขโยงเลยเดี๋ยวสะแพสิรีวิวให้เบิ่งเนาะกับน้องโนดอันนั้นแบบคลิปต่อไปเนาะน้องโนดเนาะ
แมนแมน
ว่าลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ
แล้วมาให้เขาได้กับขอยกับหูซึกอิ่มพี่น้อง
อืมอิ่ม
บ่ดูซึกจะหูซึกอิ่มท้อง <laughs> เป่าหยอกรู้ดีใจ
<laughs> แม่ แล้วเพิ่นก็สิถามว่านี่เนาะสำคัญก็คือผู้นี้เนาะทุกคนเว้าเรื่องเตรียมของฝากเนาะคือร้านร้านเพื่อนี่แหละนี่ <laughs> อ่าขออนุญาตเนาะเว้ากับร้านเพื่อก่อนนี่ก็สิถามตลอดเลยว่ายายกินบ่อันนั้นบ่ยายกินเป็นบ่นั่นอันนี้อันนั้นเนาะทุกคนบ่ว่าสินับเต็มผลไม้จนกระทั่งของกินยายกินเป็นบ่อันนั้นร้านสิเฮ็ดไปให้ร้านสิเฮ็ดไปฝากเนาะทุกคนเดี๋ยวเด้อร้านสิไปตลาดเนาะจังซั่นสิยายก็บอกว่าอ่ะ
จะเป็นเขาไกล ยายนี่บ่เหลือกินเป็นเบิด
นิดหน่อย
ยายก็คือโตของแท้เนาะส่วนร้านก็คือน้องคำเพือเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือยายที่ว่าเป็นแบบว่าเอิ้นในนามแบบว่ายายร้านเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยคือเจ้าเฒ่าเลยเจ้าก็ยอมรับ
บ่สะแพยังบ่ทันได้เฒ่าเนาะทุกคนเนาะยังออกๆเลยยังสาวสิบสี่ สิบห้าปีเนาะเพิ่นก็สิถาม
ไผให้คนอื่นเขายอมเจ้าก่อน
เสียกันไป
โยโอเอเอ
นี่โลดจะบ่ต้องมาเมาให้คอย นี่เออ
โอ้โอสิบสามสิบสี่อยู่
โอ้ยจนกลางขืน
เออ
ซั่น
อ๋อนี่เห็นบ่คนเฒ่ากับคนบ่เฒ่ามันก็สิแตกต่างกันได้เด้อเบิ่งในที่ผลสิเป็นใหญ่จังได๋ยังงามคือเก่าอยู่เขากล่องได้
เขาก็เอิ้นยายได้เบิดเลยเฒ่าแล้วมีลูกมีหลานตั้งเต็มบ้านยังจะ
เออ
นี่
บ่ได้
เพิ่นก็สิถามตลอดเนาะทุกคนเนาะนี่แหละก็รู้สึกดีดีใจแฮงแบบสะแพก็บ่มีโอกาสที่แบบว่าคันเอาเฮาอาจสิเว้าไปเนาะทุกคนอาจสิเว้าแบบว่าเว้าออกทางสื่อหรือว่าหยังคันบ่ได้ออกสื่อก็รู้สึกดีทุกคนแต่เพียง
คันว่าลงความสองคนนี่ คอมเมนต์ ใครอ่ะโสดหรือเปล่า
แต่เพียงแต่ว่าเฮาเฮาเว้าแบบ เฮาว่าออกจากใจแบบว่าเออก็เด้อได้มีโอกาสได้เว้าก็เด้อสิขอเว้ายาวๆเนาะทุกคนเนาะว่าดีรู้สึกดีอะลีเพราะว่าบ่ว่าสิ บ่บ่บ่ได้แม่นว่าเป็นแค่เฉพาะมื้อนี้หรือว่ามื้อหน้าเด้ทุกคน
คนเฮาก็มันกันอันนั้นเนาะ ลงกันบางเทื่อก็
ตั้งแต่ที่รู้จักกันมาอะเนาะรู้จักกันมาหลายปีแล้วเว้าง่ายๆคือเฮารู้จักกันมา
คนมันมีหลายรูปแบบเนาะ
มีอย่างหนึ่ง
ตั้งแต่น้อยเนาะตั้งแต่
ที่มี
แม่น
เกิดทุกคนแต่
ตั้งแต่ตอนนั้นผู้ข่อยเท่าไหร่วะ
อืมตั้งแต่เกิด
สิบ คน
อืมตั้งแต่เกิดวันซะเป็นเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละบ่แม่นว่าสนิทแบบว่าสายเลือดเดียวกันทุกคนแต่ว่ามีน้ำแบบว่า
เรื่องที่อย่างหนึ่ง สมมติทุกคนเห็นยูทูบเนาะ เขาก็มีเขาสองคนเลย เขาก็สิมี เอฟซี
เป็นพี่เป็นน้องตามภาษาคนบ้านไกลเรือนเคียงกันทุกคนแต่ว่าพอขึ้นมาอยู่ไทยแล้วแบบว่ามีความฮักแล้วก็มีความผูกพันซอยเหลือ
เอ้ยส่วนคือข่อยนี่เอาตองลง ข่อยก็เป็นนางเอกของข่อย สิมี เอฟซีสนับสนุนเฮานะ แต่ก็แบบเออต้องยูทูบก็สิมีคนติดต่อติดตามเฮา
ซึ่งกันและกันทุกคนมากกว่า พี่น้องแท้ๆอีกเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้อยู่ไกลกันเนาะถามว่านี่อยู่ไกลกันบ่มันก็บ่ได้อยู่ไกลทุกคนเนาะแต่แบบว่าเฮาได้คุยแล้วก็แบบว่าได้คุยแล้วก็ได้แบบเว้ากันตลอดเวลาเนาะทุกคนแล้วก็ได้ถามไทยแบบว่าแต่ว่าไปหามาแวะนั่นทุกคนได้ไปเยี่ยมไปยามเนาะก็เลยแบบรู้สึกดีเนาะสะแพก็รู้สึกแบบว่าดีที่สะแพมีมิตรที่ดี
อันนี้
นมจีนนมจีนหยุด
มาหายัง เราไม่มี
บ่มีบ่มี
อ้าวไม่มีหรอกค่ะไม่มีไปเลยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
<laughs> อย่าบ่ได้กินหลายกลัว
เราบ่มีข้าวปุ้นพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่นี่บ่มีข้าวปุ้น
บ่ไป ให้แล้วคือจอจ้ะ
ให้เราคิดว่าเฮาสิเอามั้งเฮาบ่ไปเฮาบ่เอาแล้ว
บ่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 
อืม
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
อืม
อ๋ออ๋ออันนี้ใกล้แต่มึงแต่มึงมาว่าเออ
นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ เอาล้านเว้าก่อนจังหน่อยจบคลิปให้แน่นี่ยายเว้าลายเลยนี่จนเขาสิซักเลย
จะสิว่าจะสิว่าอีหยังเลย จะสิว่าอีหยัง
เหมือนสึก
มันเห็นตัวเองเลย สึกอยู่
ล้างซึ้ง
เวลาเขากล้องมันเห็นตัวเองอ่ะเขิน
เออน้องต่อยกันเลยเว้าก็พอ
เออ จะสิว่าอีหยังเนาะ
เหมือนสึก
ให้ล้านซึ้งแห้งทุกคนล้างบ่มีแนวสิเว้าล้านก็บ่มีแนว
แล้วจึง
ซึ่งก็คิดว่าออก
สิเว้า
นางก็บอกว่าถามไปตามมารยาทเท่านั้นเลยบ่คิดว่ายายสิยาอีหลีเลย
น้องก็บ่มีหยัง เฮ้ยเอาไอ้ตึ้งซะ
มันไปหาเสียมันให้เสียเบา
บ่อยากให้เจ้าสิเว้าหยังก่อนนะโอ้ยเพิ่นงามหรือเพิ่นกล้าเว้าเด้อแต่ก่อนเพิ่น รู้สึกว่าเรางามขึ้นนั่นลีเด้อมันใหญ่โพอันนี้เนาะ
ก็น้ำซีผมสิซื้อดอกนั่งเฮียงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกินแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปทีละลึกเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆไว้
อืม เออจักว่า
คุณยายเนี่ยไปนั่งเฮียงกันจ้ะ
ไปไปไปรีบเก็บรีบเก็บเราจะได้ไม่ถ่ายรูปสวยๆ
จักว่าเราอันนี้บ่จักเคย
ไปเก็บดีกว่า
เออเรางามขึ้นเด้อมันใหญ่โพอัน
จะได้
โอ้ย
นี้เด้อ
พี่พรเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆแป๊บนึง
นี่เนาะทุกคนเนาะ สะแพรก็ขอจบคลิปนี้ค่ะเพียงเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจริงอันนี้โพดแล้วเนาะอืมจบแล้วถามไผก็บ่เว้ามีแต่แม่ใหญ่พรเว้าบัดนี้
เออจะสิเบาอีหยังว่าบ่เป็นว่าบ่เป็น
อืม
บ่เป็น
ร้านก็เป็นคนขี้อายแบบนี้แหละ ให้เฮ็ด YouTube คือละคือยายก็บ่เฮ็ดเนาะย้อนเว้าบ่เก่งเนาะทุกคนเนาะ ย้อนเว้าบ่เก่งก็เด้อบ่ได้เฮ็ดเนาะจังได๋สะแพรก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สะแพรนำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไปเลยเด้อสบายดีเด้อเอาสบายดีเอาสะพอนเขาเอิ้นจะสะพอนเอาแม่ใหญ่พร
แล้วพอกัน
ถูกนี่พอกันเด้อไปพอกัน เออ